สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผมมาแนะนำพระครับพระหลวงพ่อรวยนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับประมาณสิงหาครับสิงหาปีหกสาม สร้างเหรียญนี้ สร้างที่วัดเชิงเขานะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผม เพื่อ หารายได้สมทบทุนในการสร้างพระธาตุ หลวงพ่อรวยนะครับที่วัดเชิงเขานะครับผมก็คือที่ผมมาแนะนำก็จะเป็นเหรียญ กลมรูปไข่ครับ เป็นเนื้อไกล่ทองคำนะครับผม สภาพนี้สวยมากครับด้านหน้า จำนวนการสร้างมีหลาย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 แบบนะครับมีทั้งเลสนะครับมีทั้งเนื้อนะครับ เนื้อเงินเนื้ออัปปาก้าครับอันนี้จะเป็นพิเศษหน่อยก็จะเป็นเนื้อ อ่ากระไหลทองนะครับซึ่งเป็นชุดเป็นชุดสามเหรียญนะครับ ชุดสามเหรียญนี่ก็คือ ชุดหนึ่งจะเป็นกล่องใหญ่นะครับมีสามเหรียญมีกระไหลทองสีแดง กระไหลทองคำสีเขียวกระไหลทองคำสี สีฟ้านะครับสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับ สร้างอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดครับก็จะมีทั้งหมดที่สร้างมาก็จะเป็นถ้าเป็น กระไหลทองยาแดงนี่ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับที่มีอยู่นะครับผมเช่ามาก็ประมาณพัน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 สองครับแต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะขึ้นไปอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน สามารถปล่อยในเฟซได้เลยนะครับผม สภาพนี้สวยครับ เลขตัวนี้จะเป็นเลขเบอร์ ยี่สิบสามนะครับเลขน้อยมากนะครับผมเบอร์ต้นๆเลยครับผม สภาพนี้ก็สวยครับผม ด้านหลังจะเป็นยันไก่ครับ ไก่แจ้นะครับอันนี้จะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นพุทธยันพุทธพุทธใหญ่พุทธซ้อนใหญ่อะไรประมาณนี้ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับผม ก็คือผมไม่กล้าแกะซีนนะครับเพราะว่ากลัวผมมือผมจะไปโดน ผิวทองคำครับ ก็จะเป็นรอยมือผมก็เลยไม่กล้าแกะนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นยาออกสีแดงๆนะครับในกล้องอาจจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะมันซ้อนแสงนะครับผม สวยนะครับ ไม่เจาะหูเหรียญนะครับผม เท่าที่เห็นก็จะมีโค้ดสองอย่าง มีโค้ดตัวเลข แล้วก็โค้ด โค้ดวัดนะครับ ผมดูผิดนะครับ เพราะว่ามันจะมีเลขอีกสองตัวอยู่ด้านหลัง เป็นหลักพันนะครับ สองพันสามร้อย สี่สิบแปด ประมาณนี้ครับผม ตอนแรกผมเห็นแค่สองสาม ผมนึกว่าเป็นสองตัวนะครับ โอเคครับผม ลักษณะก็ประมาณนี้ สภาพผ้าสวยๆครับ ผ้ารุ่นนี้ก็ออกมาประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์เยอะครับ มีทั้งรถคว่ำมีทั้งอะไร เยอะมากครับผมรุ่นนี้มีประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยครับ ตั้งแต่ออกผ้ามา ราคาก็เลยไปค่อนข้างที่จะไวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ราคาก็ลงลงมาหน่อยนะครับผม ถ้าคนชอบก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับ โอเคครับผม แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นศิษย์เอกแก ที่อยู่วัดเชิงเขาเป็นคนทำนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ